ข้อดีของการดัดขาก็คือ ต่อให้เฮาไถเบี้ยว เฮาแล่นมารอบสองมันก็ตรงครับ พู้นนะ พู้นนะ คือต้องปรับองศาให้ผานได้แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ ให้เหลือ 1 ฝ่ามือพี่น้อง โว้ย มันเกิน 1 ฝ่ามือพุ้นตัวนี้ พุ้น เกือบ 2 ฝ่ามือพี่น้อง ให้ดูตุ๊กตาครับ ตุ๊กตา แต่จริงๆ ผมเอาใบผานเป็นเกณฑ์นะครับ นี่พี่น้องเบิ่งใบผานเนาะ ดูองศาครับ ดูองศา ดูองศาของผานครับ ดัดประมาณไหนพี่น้องก็ไปดูเอานะครับนี่ เนาะพี่น้องเบิ่ง มันจะเหลือฮอยรถไถอยู่ประมาณนี้ แล้วพี่น้องว่าจั่งใดครับนี่ ปาดหัวร่องอย่างดี นี่ นี่ โดยนอนเวียนการเกษตรนะครับ พี่น้อง พอได้บ่พี่น้อง เฮ็ดหาไปแล้วเนาะ แนวใดมันสิคือเนาะพี่น้องเนาะ เอา ผานตัวนี้ถามว่าซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากกบินทร์บุรี บริษัทชาญชุตินันท์นะครับ เนาะ อันนี้บ่ได้มาโฆษณาขายของครับ เนาะ เพราะว่าผานยกร่องทุกตัวซื้อมายังไงก็ได้แต่งนะครับ พี่น้อง จะซื้อมาจากช่างไหนก็ช่าง บริษัทไหนก็ช่าง ได้แต่งทุกตัว เป็นหยังคือว่าได้แต่งทุกตัว รถไถแถวบ้านได้แต่งทุกคันครับ ผานยกร่อง แต่บ่มีไผเป็นบ้าแต่งคือผมดอกพี่น้องเนาะ เว้าไปแล้วก็ได้ เบิ่งหลายๆ ร่องพี่น้อง เอา นั่น เห็นบ่ วางไหนเนาะคนขับ ไปเฮา ยกร่องก็ปล่อยมือได้ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สิพาไปเบิ่งความงาม พี่น้องเบิ่งครับ ตรงริ้ว ตั้งแต่ตั้งผานใหม่พี่น้อง พี่น้องว่างามบ่